สภาพอากาศช่วงเช้าในพื้นที่จังหวัดพะเยาเริ่มมีอากาศหนาวเย็น โดยอุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย เก้าถึงสิบ องศาเซลเซียส หลายพื้นที่เริ่มมีหมอกปกคลุม โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองพะเยา มีหมอกปกคลุมถนนและชุมชน ทัศนวิสัยในการมองเห็นประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ทำให้รถที่สัญจรไปมาต้องเปิดไฟหน้ารถ ครูนักเรียนต้องสวมใส่เสื้อกันหนาว ประชาชนส่วนใหญ่นั่งจิบกาแฟคลายหนาว สำหรับอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดพะเยาเริ่มมีอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา อุณหภูมิลดลงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ทำให้อากาศหนาวเย็นและมีหมอกลงมาปกคลุมหลายพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณที่ราบตามแนวชายเขาและเขตพื้นที่เมืองก็จะเริ่มมีหมอกเข้าปกคลุมมากขึ้น ปณวิทย์อยู่ดี รายงาน นางวาสนาบุญธรรมช่วยในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมนายอภิชาติอินตาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยส้มอำเภอสันป่าตองร่วมกันเปิดงานในกิจกรรมโครงการวอร์มฮักอ้อมกอดอันอบอุ่นจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านห้วยส้มอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้อุปโภคบริโภคจากผู้ใจบุญเพื่อนำไปส่งต่อให้กับนักเรียนโรงเรียนในภาคเหนือทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและจังหวัดลำพูนที่อยู่ห่างไกลรวมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโรงเรียนเพื่อแบ่งปันความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวที่บนดอยอากาศจะหนาวเย็นโดยในครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือรวมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท สำหรับโครงการวอร์มฮักจัดตั้งขึ้นเพื่อระดมทุนในการช่วยเหลือบรรเทาภัยหนาวตามโรงเรียนในชนบทซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศทางคณะผู้จัดตั้งโครงการจึงมีความประสงค์ที่จะแบ่งปันความอบอุ่นรอยยิ้มและความสุขให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชนบทในการบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆสิ่งของจำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวตามถิ่นทุรกันดารโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทไฮเทคอัพพาเรลจำกัดในการสนับสนุนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอุปกรณ์กีฬาไทยแอร์เอเชียสนับสนุนการเดินทางน้ำหนักกระเป๋าและที่นั่งในการเดินทางของเหล่าศิลปินและทีมงานบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนสนับสนุนขนมจำนวน สิบเจ็ด ลังโดยโครงการได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครวิทยาลัยและคณาจารย์นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ มาตรวจสุขภาพให้กับประชาชนที่มาเข้าร่วมงานด้วย ท่านตอมสังรายงาน นางสาวนริชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวในกิจกรรมท่องเที่ยวธี่หยดสองเมืองลับแลจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ร้านเฮือนลับแลตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยในกิจกรรมเป็นการต่อยอดกระแสภาพยนตร์ธี่หยดสองพาสัมผัสเสน่ห์เมืองน่าเที่ยวอุตรดิตถ์ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่เที่ยวที่กินที่เล่นที่แซะที่รักโดยมีนายนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดทททนายสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเอ็มสตูดิโอและนายนฤทธิ์ยุวบูรณ์โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ธี่หยดสอง นำผู้โชคดี ยี่สิบ ท่านเข้าร่วมในกิจกรรมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่า ของดีจังหวัดอุตรดิตถ์มีอีกหลากหลาย สอดคล้องกับการส่งเสริมนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล อาทิทุเรียนลงหินลับแลที่ขึ้นชื่อ และศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมจังหวัดอุตรดิตถ์ให้มากขึ้น สำหรับกิจกรรมท่องที่หยดสองเมืองลับแล at อุตรดิตถ์ได้สอดแทรกแนวคิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวและเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวผจญภัย บุกถิ่นกำเนิดเรื่องราวสุดลึกลับ สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ จุดกำเนิดของประวัติศาสตร์และตำนานเมืองลับแล เมนูอาหารพื้นบ้านในรูปแบบชุดขันโตก เสิร์ฟประสบการณ์สุดพิเศษกับกิจกรรมรอบกองไฟ การแสดงพื้นเมืองดนตรีไทยร่วมสมัย ก่อนที่จะเติมความหลอนแบบเต็มสปีด ล้อมวงฟังตำนานสุดลึกลับของเมืองลับแลไปกับพี่แจ็ค The Ghost Radio พร้อมเช็คอินถ่ายภาพตำแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองลับแลด้วย นาคาคาเดอร์รัม รายงาน ตำรวจภูธรลานสักจังหวัดอุทัยธานี เขาระงับเหตุมีคนคลุ้มคลั่ง ยืนถือมีดขว้างใส่รถที่ผ่านไปมา เหตุเกิดที่บ้านสวนใหม่ตำบลน้ำรอบอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี โดยในที่เกิดเหตุพบชาวบ้านยืนมุงดูอยู่ห่างๆ ขณะที่พบชายคนหนึ่งมีอาการคลุ้มคลั่ง ยืนถือมีดส่งเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับขว้างปาสิ่งของใส่รถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมา จนทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัว ต่อมาทราบชื่อชายคนดังกล่าว ชื่อนายสุวรรณรักษ์อายุ สี่สิบ ปี โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าพูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่นาน แต่ก็ไม่เป็นผล เนื่องจากชายคนดังกล่าวมีอาการเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง ระหว่างที่พูดคุยเจ้าหน้าที่อีกชุดได้นำปืนไฟฟ้าวิ่งอ้อมไปที่หลังบ้านเพื่อล้อมจับ โดยให้เจ้าหน้าที่อีกชุดที่อยู่ด้านหน้าชวนคุย พร้อมบอกให้เก็บมีด กระทั่งทำให้ชายดังกล่าวคลั่งโมโห หยิบท่อนไม้ปาใส่เจ้าหน้าที่ จังหวะนั้นชุดที่ล้อมอยู่หลังบ้านได้ใช้อาวุธปืนไฟฟ้ายิงเข้าใส่ไปสองครั้ง จนกระทั่งชายคนดังกล่าวล้มลง จึงช่วยกันคุมตัวขึ้นรถไปยังสภ.ลานสักเพื่อตรวจหาสารเสพติด จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าชายคนดังกล่าวมีปัญหาครอบครัว ชอบทำร้ายตบตีภรรยาจนทำให้เกิดความกลัว ภรรยาจึงหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับลูกและไปอาศัยอยู่บ้านญาติ กระทั่งชายคนนี้ไปดื่มเหล้าจนเมาหนักและเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนกระทั่งตำรวจต้องไประงับเหตุดังกล่าว สำเนาทองศรีรายงาน